กราบสวัสดีมิตรรักแฟนนิยายทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับช่องเรื่องเล่าby yuนะคะ ตอนที่ห้าเรื่องซาตานหัวใจเกลียดรัก ไปรับฟังกันได้เลยนะคะ นางพันนี ปั่นหัวให้พนิษที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของอาทิ มาติดพันพราวจันทร์ และทำให้อาทิเข้าใจผิดว่าเธอกับพนิษแอบไปมีความสัมพันธ์ ลับหลังอาทิ เรื่องวุ่นวายทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะนางพันนีแม่เลี้ยงตัวแสบของพราวจันทร์ทั้งสิ้น พราวจันทร์รู้ดี นางพันนีต้องการทำลายความสุขของพราวจันทร์ นางพันนีอิจฉาที่พราวจันทร์กำลังมีความสุข กับผู้ชายที่มีพร้อมทุกอย่างอย่างอาทิ นางพันนีกลับไปโกหกพ่อของเธอว่าอาทิต้องการจะสูบเงินจากพราวจันทร์และพ่อของเธอ โดยมีพนิษร่วมมือ พราวจันทร์ไม่ทราบเรื่องส่วนตัวของอาทิมากนัก เธอรู้แต่ว่าพนิษเป็นญาติของอาทิ ไหนว่ากำลังแย่งตำแหน่งอะไรกันสักอย่าง และดูเหมือนว่าพนิษจะมีภาษีมากกว่า นางพันนีจึงเชียร์พนิษเต็มที่ สุดท้ายกลายเป็นว่าพนิษตกเก้าอี้ อาทิได้ขึ้นตำแหน่งแทน หลังจากเกิดเรื่องระหว่างพนิษกับพราวจันทร์ อาทิก็หายสาบสูญไป นางพันนีเลยได้ทีใส่ร้ายอาทิ บอกว่าอาทิกำลังล้มละลาย จับพราวจันทร์ไม่สำเร็จเลยต้องหนีหัวซุกหัวซุน พราวจันทร์โกรธพนิษมากๆที่เขาร่วมมือกับแม่เลี้ยงกุเรื่องให้คนอื่น เชื่อว่าเธอกับเขามีความสัมพันธ์กันฉันชู้สาว พราวจันทร์จึงบอกเลิกคบกับเขา ไม่ต้องการพบหน้าพนิษอีก เธอยังแปลกใจเลยว่าพนิษหายไปง่ายๆ คิดไม่ถึงเลยว่าจู่ๆพนิษจะโผล่มาแบบนี้ พราวจันทร์จึงตกใจยังบอกไม่ถูก พนิษมายืนขวางรถเอาไว้ พราวจันทร์หน้าซีดเผือด พนิษปรีเข้ามาหาพราวจันทร์ทันที ดีที่อาทิรีบวิ่งมาทัน จะให้ผมทำยังไงครับ ไม่ต้อง เดี๋ยวฉันจัดการเอง พนิษสะดุดตากับใบหน้าคุ้นเคยของลูกน้องของพราวจันทร์ทันที พนิษชะงักไปนิดหนึ่ง แต่กลับไม่พูดอะไร ท่าทางเหมือนกับว่าเขามีบางอย่างที่สำคัญมากกว่ารออยู่ ทำให้หมดความติดสงสัยสิ่งที่สะดุดใจนั้นไว้เพียงเท่านั้น พราว พนิษพูดอย่างร้อนใจ เขาเข้ามาเกาะแขนเธอไว้ไม่ยอมปล่อย ทำไมพราวต้องทำเหมือนหลบหน้าผมด้วยครับ พราวจันทร์ถอนหายใจหนักๆ พราวบอกคุณไปแล้วนะคะ พนิษฐ์ เราไม่ควรพบกันอีก ไม่ ผมไม่รับการปฏิเสธนั้นหรอก ผมไม่ยอมให้ใครมาแยกพราวไปจากผมเด็ดขาด พนิษฐ์พูดอย่างเอาแต่ใจ พราวจันทร์ถอนใจอย่างเหนื่อยอ่อน เรื่องของเรามันจบไปแล้วนะ มันจบไปตั้งนานแล้ว คุณคงไม่ต้องให้พราวพูดหรอกนะคะ ว่ามันเพราะอะไร ผมไม่กลัว ผมรักพราว ทำไม ผมไม่ได้ทำอะไรผิด ผมทำทุกอย่างไปก็เพราะผมรักพราว พราวก็รู้ว่าผมรักพราวมากแค่ไหน ผมทำทุกอย่างเพื่อพราวมาโดยตลอด เสียงของพนิษฐ์ไม่ใช่เบาๆ ท่าทางเขาไม่อายเลยสักนิด เขาไม่อาย แต่เธออายนี่นา พราวจันทร์หันไปมองรอบๆ กลัวว่าใครจะมองมาด้วยความสนใจใคร่รู้ เรื่องระหว่างเรา มันไม่มีทางเป็นไปได้ คุณก็รู้ ไม่จริง ทำไมพราวทำกับผมแบบนี้ เพราะผมไม่มีอะไรแล้วใช่ไหม พราวจะทิ้งผมไปง่ายๆแบบนี้ไม่ได้นะ ผมไม่ยอม พนิษฐ์ฉุดกระชากหญิงสาว พราวจันทร์ตกใจ ไม่คิดว่าพนิษฐ์จะกล้าทำรุนแรงกับเธอ หญิงสาวรีบร้องเรียกให้คนของแม่เลี้ยงเธอมาช่วยทันที อธิราช อธิราชช่วยฉันด้วย สรรพนามที่หญิงสาวเรียกทำให้พนิษฐ์ถึงกับชะงักไปทันที พราวจันทร์รู้ดีว่าพนิษฐ์กำลังคิดถึงใคร เขาก็เหมือนเธอในครั้งแรกที่พบกับอธิราช เขาเหมือนอธิจริงๆ แต่ก็ไม่มีทางเป็นไปได้หรอก ผู้ชายคนนี้ดูต่างจากอธิของเธอลับลิบลับ อธิราชหยุดยืน พนิษฐ์อึ้งไปทันที อ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออก นึกไปถึงเลยว่าอธิจะมาปรากฏกายอยู่ตรงหน้าเขาตอนนี้ นี่หมอนี่มาก้าวมาไกลขนาดนี้เชียวหรือ พนิษฐ์หัวเสียที่รู้ว่าอาทิมาพบพราวจันทร์ในที่สุด พนิษฐ์เต็มไปด้วยอารมณ์หงุดหงิด หลังจากหายงงไปได้พักหนึ่ง พอพนิษฐ์ตั้งสติได้ก็รีบหุบปากฉับพลัน ไม่ยอมพูดอะไรแม้แต่คำเดียว ไม่ว่าหมอนั่นคิดจะทำอะไร พนิษฐ์ไม่มีวันปริปากเด็ดขาดว่าเขาจำได้ว่ามันเป็นใคร แม้อาทิตย์จะไว้หนวดเครารกรุงรัง แต่พนิษฐ์ก็จดจำใบหน้าหล่อเหลานั้นได้ทันที พนิษฐ์พยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองให้เป็นปกติ เขาไม่แสดงอากัปกิริยาว่ารู้จัก หรือรู้แม้แต่น้อยว่าเขาจำได้ว่าบุรุษตรงหน้าเขาไม่ได้ชื่อว่าอธิราช แต่เป็นอาทิที่เขาเคยรู้จักต่างหาก พนิษจับมือหญิงสาวเอาไว้ นาย ช่วยฉันด้วย พราวจันทร์พยายามสะบัดตัวให้หลุดจากการจับกุมของพนิษ อธิ ราชก้าวตรงเข้าไปทันที ทำให้พนิษรีบปล่อยมือหญิงสาวอย่างรวดเร็ว หมอนั่นเป็นใคร พนิษถามขึ้นมาลอยๆ เหมือนต้องการความแน่ใจ เขาเป็นผู้คุมคุ้มกันฉัน พราวจันทร์เชิดหน้าบอก นี่ถึงขนาดต้องจ้างคนคุ้มกันเลยหรือ พนิษร้องออกมาอย่างหงุดหงิด คุณก็รู้ว่าพราวไม่ต้องการพบคุณเพราะอะไร พราวจันทร์มองพนิษอย่างตัดพ้อ แต่พนิษไม่สนใจฟัง เขาต้องการด่าทอพราวจันทร์ให้เจ็บแสบ ผมรักคุณ คุณได้ยินไหมว่าผมรักคุณ ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้น คุณจะตัดผมออกไปจากชีวิตคุณแบบนี้ไม่ได้นะ ผมไม่ยอม ถ้าผมไม่ได้คุณ ก็อย่าหวังว่าคนอื่นจะได้เลย พนิษพูดออกมาอย่างอาฆาต คำพูดของพนิษเหมือนคมมีดกรีดหัวใจของหญิงสาวให้เลือดทะลัก จนหญิงสาวพูดแก้ตัวไม่ออก ทั้งที่จริงๆแล้ว แทนที่พนิษจะพูดความจริง เขากลับปิดปากเงียบ ไม่ยอมเปิดโปงความเลวของตัวเอง เหมือนกับว่าต้องการให้คนฟังเข้าใจผิด คนฟังก็มีแค่สองคนเท่านั้น คือพราวจันทร์กับอธิราช พราวจันทร์หน้า ซีด คุณไปเสียเถอะค่ะ เรื่องระหว่างเราจบแล้ว พราวกำลังจะแต่งงาน พนิษหน้าตกใจเมื่อรู้ว่าพราวจันทร์กำลังจะแต่งงาน เธอ เธอจะแต่งงานกับใครหน้าไหนไม่ได้ทั้งนั้น นางแพทย์สยา เธอหลอกฉัน ฉันจะฆ่าเธอให้ตาย พนิษกล่าวออกมาด้วยความโกรธจัด เขาตรงเข้ามาจะทำร้ายพราวจันทร์ หากแต่ร่างสูงของอาทิขวางเอาไว้ พราวจันทร์รีบหนีไปที่รถอย่างรู้สึกปวดใจ พนิษไม่ได้พยายามตามมา คงเป็นเพราะเขากลัวผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่แข็งแรง หน้าเตือตาเหมือนมหาโจรอย่างอธิราช ทำให้พราวจันทร์โล่งอกที่อย่างน้อยก็ไม่มีใครต้องเจ็บตัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ออกรถ พราวจันทร์บอกเสียงเหนื่อยล้า แล้วเสี่ยธนงชัย ช่างเขาเถอะ เขาคงหาทางกลับบ้านเองได้หรอก รีบพาฉันไปจากที่นี่เถอะ กลับบ้านเลยนะครับ ไม่ ฉันไม่อยากกลับบ้าน ฉันยังไม่อยากเจอใคร นายช่วยหาที่เงียบๆให้ฉันคิดอะไรเงียบๆสักทีเถอะ พราวจันทร์พูดจบก็หลับตาลง ไม่สนใจว่าอีกฝ่ายจะพาเธอไปที่ไหนอย่างไร สภาพจิตใจของพราวจันทร์ตอนนี้แย่มากๆ เธอถอนใจยืดยาวออกมาหลายครั้ง ไม่สนใจว่าเขาจะพาเธอขับรถไปที่ไหน พอลืมตาขึ้นมา ก็พบว่ารถจอดสงบนิ่งแล้ว หญิงสาวขยับตัวกวาดตามองไปรอบๆ แล้วก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นสิ่งรอบข้างที่คุ้นตา ที่แห่งนี้เธอกับอาทิเคยมานั่งคุยด้วยกันบ่อยๆ ตามประสาคนรัก เธอกับเขาไม่มีเงินมากมายนัก จะไปนั่งในร้านหรูหรากันทุกมื้อก็คงไม่ไหว อาทิก็เลยพาเธอมาที่นี่ พราวจันทร์หันขวับไปมองอธิราชด้วยสีหน้าแปลกใจ แล้วก็พบว่าใบหน้าอีกฝ่ายสงบนิ่ง ไม่แสดงการรับรู้ถึงอาการตกใจ เข้าขั้นช็อกของเธอเลยแม้แต่น้อย มันบังเอิญได้ขนาดนี้เชียวหรือนี่ พราวจันทร์จ้องหน้าคมเข้มที่เต็มไปด้วยหนวดเครารกรุงรัง ผมเผ้ายาว ด้วยสายตาแปลกประหลาด หัวใจเธอสะดุดวาบขึ้นมา เต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เริ่มมองอาธิราชด้วยสายตาติดใจ สงสัยว่าตกลงเขาเป็นใครกันแน่ ทำไมนายพาฉันมาที่นี่ อาธิราชทำหน้าไม่รู้เรื่อง แล้วจะให้ผมพาไปที่ไหนล่ะครับ พราวจันทร์หายใจขัด เมื่อมองดูสถานที่ที่เป็นความรักความหลังของตนเองกับคนรักเก่า ที่แห่งนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยแม้แต่น้อย พราวจันทร์รู้สึกว่าต้องมีใครพยายามเล่นตลกกับเธอแน่ๆ มีคนเดียวที่รู้จักสถานที่แห่งนี้ แต่คนคนนั้นก็ได้หายสาบสูญไปจากชีวิตพราวจันทร์แล้วไม่ใช่หรือ ท่าทางไม่รู้เรื่องนั้นทำให้พราวจันทร์เริ่มไม่แน่ใจ นี่มันอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆก็ได้ อธิราชจะรู้จักกับพี่อาทิที่เป็นคนรักเก่าของเธอได้อย่างไร แต่ทำไมถึงได้บังเอิญมากมายขนาดนี้ ทำไมอธิราช ถึงต้องชื่อคล้ายกับคนรักเก่าของเธอด้วย ทำไมเขาต้องมีอะไรเหมือนกับ พี่อาทิทุกอย่าง ยกเว้นอย่างเดียวเท่านั้นก็คือ หน้าตาและทรงผมที่ไม่เหมือนกันเท่านั้น พราวจันทร์รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในอาการประสาทผวานิดๆ ทั้งที่พยายามย้ำกับตัวเองว่าทั้งหมดนี้เป็นเพราะเธอคิดไปเองทั้งนั้น ไม่มีทางเลยที่ อธิราชจะมาหลอกหลอนเธอได้ ต้องเป็นเพราะเธอประสาทไปเองแน่ๆ พราวจันทร์สรุปง่ายๆ เธอนั่งตาลอย เห็นและไม่เห็นภาพตรงหน้า เพราะมัวเมอคิดไปเรื่อยเปื่อย หวนนึกถึงคนรักเก่า และช่วงเวลาที่ทั้งสองมีความสุขด้วยกัน สีหน้าของหญิงสาวเต็มไปด้วยความสลดเศร้าอาดูร รู้สึกผิดที่ทำร้ายจิตใจ ชายอันเป็นที่รัก เธอไม่เคยมีเจตนาทำร้ายเขา แต่ในกรณีของอาทินั้น พราวจันทร์ตกใจมากจริงๆ เธอไม่คาดฝันมาก่อน ปฏิกิริยาที่แสดงออกมา จึงรุนแรงโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ พราวจันทร์ยกมือปาดน้ำตา บอกตัวเองว่าทุกอย่างมันได้ผ่านไปแล้ว เธอไม่ควรเก็บมาคิดอีก ป่านนี้ อาทิ คงมีคนรักใหม่ และเขาจึงคงมีทางชีวิตที่ดีของเขา ส่วนเธอ ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่า จะทำอย่างไรกับชีวิตตัวเองดี เธอรู้สึกเหนื่อยล้าอ่อนแรงเหลือเกิน หญิงสาวก้าวลงจากรถ ไปนั่งในที่ที่เธอกับอาทิเคยนั่งด้วยกัน ทิ้งตัวนั่งลงบนม้าหินอ่อน อย่างหมดเรี่ยวแรงกำลัง ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ กระทั่งเธอรู้สึกถึงเสียง กรวดที่กระทบกัน ก็รับรู้ว่ามีคนเดินมาใกล้ หญิงสาวจึงเงยหน้าขึ้นมอง เธอเห็นอธิราชยืนอยู่ไม่ห่างไปนัก สีหน้าเขาเคร่งขรึม ในตาที่เขามองมาไม่เป็นมิตรเลยแม้แต่น้อย แน่ละ อธิราชคงไม่ชอบขี้หน้าเจ้านายนิสัยเสียแบบเธอนักหรอก เขาต้องเกลียดเธอมาก พราวจันทร์ไม่อยากนึกถึงการแต่งงาน ไม่อยากนึกถึงพนิษฐ์ ตอนนี้เธออยากได้ใครสักคนหนึ่ง ที่เธอสามารถคุยด้วยได้ ร่างสูงยืนนิ่งจนหน้าหมั่นไส้ พราวจันทร์เลยอยากจะแกล้งเขาขึ้นมา นี่ นาย ฉันหิวน้ำ ได้ครับ อธิราชทำตามที่เธอสั่งอย่างว่าง่าย เขาหายไปสักพัก ก็กลับมาพร้อมกับน้ำดื่ม เขายื่นให้กับหญิงสาว พราวจันทร์ก็แยกเขี้ยวใส่ เปิดให้ด้วยสิ อธิราชเปิดฝาให้อย่างว่าง่าย พร้อมกับยื่นให้กับหญิงสาว พราวจันทร์ฉวยมาอย่างกระแทกกระทั้น เธอดื่มน้ำไปอึกเดียว ก็เงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยสีหน้าเอาเรื่อง ตอนที่ห้าจบแล้วนะคะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยการกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ บุญรักษาเทวดาอวยพร ขอให้ทุกๆท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สวัสดีค่ะ